ชีวิตคริสเตียนที่ปกติ ตอนที่ 11 พระกายหนึ่งเดียวที่อยู่ในพระคริสต์ ก่อนที่เราจะก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง เพื่อพิจารณาหัวข้อสำคัญที่สุดนั้น ขอให้เราหันกลับมาทบทวนสิ่งที่ได้พูดไปแล้วอีกครั้งหนึ่ง และเราจะอธิบายสิ่งที่เราจะดำเนินการนั้นอย่างตรงประเด็น เราพยายามกระทำให้เรื่องราวนี้ง่ายขึ้น และคิดจะอธิบายประสบการณ์ของคริสเตียนอย่างง่ายๆ แต่เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ขณะที่เราร่วมดำเนินการกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เราได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆอีกมากมาย ดังนั้นเราจึงระมัดระวังที่จะไม่กระทำให้การงานของพระเจ้ากลายเป็นสิ่งที่ง่ายจนเกินไป เพราะการกระทำเช่นนี้จะทำให้เราตกอยู่ภายใต้ความวุ่นวายอย่างรุนแรงทีเดียว มีบุตรของพระเจ้าเป็นจำนวนมากที่เชื่อว่าประสบการณ์ของมนุษย์ที่มีต่อความรอดของพระเจ้านั้นขึ้นอยู่กับความเข้าใจในคุณค่าของพระโลหิตที่ล้ำค่า แม้กระทั่งประสบการณ์ของการเข้าสู่การดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ก็ครอบคลุมอยู่ในสิ่งนี้ด้วย พวกเขาได้เน้นว่าจำต้องพึ่งพระโลหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาเพื่อจัดการกับปัญหาที่เขารู้ และได้เน้นถึงประสิทธิภาพที่ไม่สิ้นสุดของพระโลหิตที่มีต่อบาปที่เขากระทำ นี่เป็นความเข้าใจที่เที่ยงตรงที่สุด ซึ่งสมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติเช่นนี้ แต่พวกเขาคิดว่าพระโลหิตได้กระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ความบริสุทธิ์ที่พวกเขาเชื่อนั้น ความจริงแล้วก็คือการนำคนคนหนึ่งออกมาจากความเป็นอยู่ในอดีตของเขาเท่านั้น
นี่ก็หมายความว่าโดยพระโลหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่หลั่งออกมา บัดนี้ได้ชำระล้างทุกสิ่งที่เขาได้กระทำ พระเจ้าจึงได้แบ่งแยกเขาให้ออกจากฝ่ายโลกให้กลับมาสู่พระองค์
ความบริสุทธิ์ที่พวกเขาเข้าใจก็มีเพียงเท่านี้ พวกเขามองไม่เห็นข้อเรียกร้องขั้นพื้นฐานของพระเจ้า ดังนั้นจึงได้ละเลยการตระเตรียมที่ครบสมบูรณ์ของพระองค์เสีย ข้าพเจ้าคิดว่าบัดนี้เราได้มองเห็นข้อบกพร่องของประการนี้อย่างชัดเจนแล้ว มีบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งได้เดินนำหน้าไปก้าวหนึ่ง พวกเขาได้มองเห็นว่าพระเจ้าได้ส่งรวมพวกเขาไว้ภายใต้การสิ้นพระชนม์แห่งพระบุตรของพระองค์บนกางเขน โดยการจัดการกับมนุษย์เก่าของเขา ช่วยพวกเขาให้หลุดพ้นจากการผูกมัดของความบาปและกฎบัญญัติ พวกเขาได้เชื่อวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง เพราะว่าพวกเขาได้ถวายสง่าราศีแด่พระเจ้าในพระคริสต์เยซู และไม่วางใจในเนื้อหนังอีกต่อไป ฟีลิปปอยบทที่3ข้อ3 พระเจ้าได้ทรงมีรากฐานที่ชัดเจนในพวกเขา ซึ่งพระองค์สามารถก่อสร้างขึ้นมาบนรากฐานนี้ มีบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งได้ก้าวหน้าไปจากจุดเริ่มต้นนี้อีกก้าวหนึ่ง พวกเขารู้จักการมอบถวาย ใช้คำศัพท์นี้ตามความหมายที่ถูกต้อง พวกเขาได้มอบถวายตัวเองไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ โดยไม่สงวนสิ่งใดๆไว้ และได้ติดตามพระองค์ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งเริ่มต้นเท่านั้น โดยการเริ่มต้นในที่นี้ เราก็ได้สัมผัสประสบการณ์ด้านอื่นๆ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ต่อหน้าเรา และเป็นสิ่งที่คนมากมายได้ประสบการณ์ ขอให้เราจำไว้ว่าประสบการณ์ทุกอย่าง ล้วนเป็นเพียงส่วนเล็กๆที่ล้ำค่าของหลักความจริงเท่านั้น ไม่มีประสบการณ์ใดสามารถเป็นตัวแทนของหลักความจริงทั้งหมด สารพัดสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราล้วนเป็นผลงานของพระคริสต์ที่ทรงกระทำบนกางเขน เราจะมองข้ามส่วนหนึ่งส่วนใดไปไม่ได้เลย